สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้แอดพามาดูระดับน้ำหน่อยครับ ถนนบ้านสะอาดนะครับ ที่จะไปแยกไฟแดงถนนเหล่านาดี มาดูว่าน้ำมันลดหรือยังครับ เข้ามาตอนแรกน้ำลดลงนิดนึงนะครับ จากที่เรามาไลฟ์เมื่อวาน น้ำลดลงนิดนึงแต่ว่าก็ยังสูงอยู่ นะครับ ถึงตรงบริเวณป้ายโรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษาเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ไปสังเกตว่า น้ำยังสูงอยู่นะครับ เนี่ยให้ดูไกลๆ ที่ผ่านได้เฉพาะรถบรรทุกรถพ่วงนะครับ ตอนนี้ที่ไป แต่รถกระบะก็มาจอดตรงนี้หมด แล้วก็เลี้ยวกลับนะครับ ส่วนมากจะเลี้ยวกลับ นะครับ ทางนี้น้ำจะลด ตรงบริเวณเส้นกลางถนนเนี่ย เห็นเส้นกลางถนนแล้วนะครับ ซึ่งวันก่อนเนี่ย ตรงนี้จะท่วมหมดเลย มองไม่เห็นถนน นะครับ น้ำลดลงเยอะเลย จากบริเวณหน้าศาลปกครองตรงยูเทิร์นนะครับ แต่ก่อนน้ำจะท่วมถึงตรงนู้นเลย ตอนนี้ น้ำลดลงนะครับ มาดูทางนี้บ้างว่า ไปได้หรือยัง นี่บ่ครับบ่เห็นเพิ่นไปไหมครับ ครับเพราะรถกระบะสูงเพิ่นมาเลี้ยวกลับหมด ครับไปแต่รถ10 ล้อ ครับ
มีทางเส้นอื่นบ่ครับ ไปชัยภูมิ
ชัยภูมิ ไปเข้าทางบ้านทุ่มครับ ครับ ต้องเลี่ยงเขาเมืองเขาบ้านทุ่ม ออก บ้านทุ่มแล้วก็ไป พะยืนครับเส้นนี้ครับผม ครับ พี่ครับรถผ่านได้ปะครับ
ผ่านไม่ได้เลยครับ
มัน ลึก จากตรงไหนครับผมจากตรงนี้ถึง
ลึก
ปั๊มแก๊สไหมครับ
หลังกระบะคันนั้นไปมันจะลึก
อ๋อลึกเลยใช่ไหมครับไปไม่ได้เลยแต่รถ10 ล้อไปได้อยู่เนาะ อ๋อครับผมขอบคุณครับ สรุปคือน้ำลึกนะครับไปไม่ได้ไปไม่ได้ ถ้าใครมาทางนี้ก็เลี้ยวกลับเลย ดูเด็กๆมาเล่นน้ำครับ
น่าเกลียดอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ
มาหน่อยครับตัว
ไอ้พวกหาย พวกอยู่ไหนวะ
ครับผมสรุปแล้วไปไม่ได้นะครับ รถกระบะ รถเก๋งไปไม่ได้ให้เลี้ยวกลับนะครับ ไปได้เฉพาะรถ10 ล้อ
ขอให้กระโดดสิเร็ว ชุมนุมกันอย่างกับเทศกาลสงกรานต์เลย
เส้นมิตรภาพไม่ท่วมครับผมมิตรภาพไปได้นะครับ โรงเรียนใช่ครับโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนวิเทศครับ ถนนเส้นบ้านสะอาดไปแยกไฟแดงตอนนี้ไปไม่ได้นะครับแจ้งทุกท่านที่มาทางนี้ให้เลี้ยวกลับนะครับ ไปได้เฉพาะรถพ่วงรถ10 ล้อนะครับรถสูงๆไปได้อยู่ แต่รถกระบะเนี่ยก็ยังไปไม่ได้นะครับ ถามพี่ๆที่อยู่แถวนี้เขาบอกว่ายังไปไม่ได้น้ำมันลึกครับ จากตรงนี้ไปน้ำลึก นะครับ เป็นที่เล่นของเด็กๆ เส้นมิตรภาพไปไม่ได้ครับ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มิตรภาพไปได้ครับมิตรภาพไปได้ปกติ มิตรภาพไม่ได้ท่วมนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้นบ้านสะอาดถนนเหล่านาดีครับที่ไปออกสามแยก แยกไฟแดงเหล่านาดีครับ ท่วมตั้งแต่หน้าศาลปกครองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวแอดจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ สรุปให้ก็คือรถยังผ่านไม่ได้นะครับยังมีตรงที่น้ำท่วม ระดับสูงอยู่รถกระบะก็ยังไม่ได้นะครับ ให้เลี้ยวกลับนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเดี๋ยวแอดมารายงานให้อีกทีนึงครับ